ขณะที่ประสบนิกรรวมตัวกันหลายแสนคนนะคะที่บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าและถนนใกล้เคียงเพื่อชื่นชมพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ประชาชนทั่วประเทศนะคะก็ติดตามการถ่ายทอดสดพระราชพิธีผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจค่ะแต่กว่าที่จะมาเป็นภาพประวัติศาสตร์เผยแพร่ผ่านทางโทรทัศน์ทีมงานสื่อมวลชนหลายๆทีมงานก็ต้องรับหน้าที่ภารกิจประวัติศาสตร์ในครั้งนี้นะคะหนึ่งในนั้นก็คือทีมผู้ผลิตของไทย PBS นะคะที่ได้รับภารกิจติดตามการถ่ายทอดจากบริเวณพระที่นั่งอนันตสมาคมค่ะเบื้องหลังทีมงานบอกว่าตื่นเต้นกันมากนะคะแต่ก็ตั้งใจทุ่มเทกันอย่างเต็มที่เพื่อที่จะได้ภาพสู่สายตาคุณผู้ชมอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดค่ะติดตามรายงานจากคุณวรรักษ์อิสรางกูลณอยุธยาค่ะ
ทันทีที่เวลาที่รอคอยมาถึงเสียงประชาชนชาวไทยที่มารอเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ที่ลานพระราชวังดุสิตดังกึกก้องไม่ขาดสายเมื่อขบวนเสด็จพระราชดำเนินผ่าน นอกจากเปล่งเสียงส่งพระเจริญแล้วคนนับแสนที่มารวมตัวกันยังร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเป็นบรรยากาศที่สร้างความประทับใจให้กับทุกคนที่อยู่ร่วมในพิธี แม้ส่วนใหญ่มารอคอยนานหลายชั่วโมงต้องเดินไกลอากาศร้อนและเบียดเสียดกับผู้คนจำนวนมากแต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคต่อการมาร่วมแสดงความจงรักภักดี
สดใสขึ้นค่ะ ก็ดีใจ ก็ ขอพระองค์ทรงมีพระพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยต่อไปค่ะ ภาพไม่ชัดแต่มันอยู่ในใจค่ะ ภาพในใจชัดที่สุดค่ะ
นอกจากประสบนิกรชาวไทยจำนวนล้นหลามที่อยู่ที่ลานพระบรมรูปทรงม้าจะได้มีโอกาสเข้าเฝ้าและชื่นชมพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยตัวเองแล้วนะคะประสบนิกรชาวไทยที่อยู่ที่บ้านก็ยังได้มีโอกาสซึมซับบรรยากาศนี้ไปพร้อมๆกันด้วยทีมถ่ายทอดสดจากสถานีโทรทัศน์ไทย PBS ที่ประจำจุดอยู่ในพระที่นั่งอนันตสมาคมค่ะ ภาพพระราชพิธีทั้งหมดในช่วงเช้าที่เกิดขึ้นภายในพระที่นั่งอนันตสมาคม ภาพมุมสูงจากกล้อง Tower Cam บันทึกภาพประวัติศาสตร์สำหรับประชาชนชาวไทยภาพนี้เป็นผลงานที่เกิดจากความตั้งใจของทีมงานกว่า 80 ชีวิตจากสถานีโทรทัศน์ไทย PBS ที่ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบการถ่ายทอดสดบริเวณภายในพระที่นั่งอนันตสมาคมทั้งหมด หลังจากได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบพื้นที่สำคัญนี้ไทย PBS วางแผนงานล่วงหน้ากว่า 2 สัปดาห์และเดินทางไปติดตั้งอุปกรณ์ล่วงหน้าตั้งแต่เมื่อวานนี้ ทั้งภายในพระที่นั่ง และบริเวณด้านนอกที่ทีมงานให้ความสำคัญเรื่องมุมกล้องต่างๆเพื่อให้ได้ภาพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกสีหบัญชรออกสู่สายตาประชาชนอย่างงดงามและชัดเจนมากที่สุด
เลนส์ตัวที่จับพระองค์แคบๆนะฮะ เราเคยอยู่ในสนามก็อยู่ไม่ได้ต้องมาลงอยู่ที่ถนนทำให้มุมการยิงภาพเนี่ย มีเสาบังอุปสรรคค่อนข้างเยอะแต่เราแก้ได้ผ้าเพื่อก็ต้องผูกกันเองนะเราทำกันเองหมดฮะ เราต้อง ให้สมพระเกียรติ ทุกพระองค์เราต้องระวังที่สุดเพราะเราไม่รู้ว่า ภาพจะถ้าไม่บางควรเลยใช้คำนี้ดีกว่า จะไม่ให้ออกไปเลยนะฮะ
3 นาฬิกาวันนี้คือเวลานัดรวมพล พวกเขาต่างตื่นเต้นดูแลเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของตัวเองให้เนียบที่สุด และไม่ลืมที่จะบันทึกภาพไว้เป็นที่ระลึก เมื่อไปถึงพวกเขาต้องทำงานแข่งกับเวลาเพื่อเตรียมทุกอย่างให้พร้อมตามแผนที่วางไว้
หรือว่าต้องดูว่าตำแหน่งการนั่งไม้บังหน้าหรือเปล่า พี่พูดแล้วนะว่า พี่อาจจะเงียบไปพักหนึ่ง พี่เคยเป็นอย่างนี้มาครั้งหนึ่งแล้วตอนนั้นน่ะเพราะว่าจะเกิดอาการแบบตอนที่ทรงพระเจริญเนี่ย คล้ายๆแบบเราทำอะไรไม่ได้อ่ะมือไม้ชาหูอื้อตาอะไรไปหมด ห่วงหนึ่งอ่ะแต่มันรู้สึกว่าเรา สงสารพระองค์จังเลยท่านทรงงานหนักมากอะไรเงี้ย พักหนึ่งอ่ะถึงจะทำงานนะครับตอนนั้นพี่ออตันร้องไห้ตอนนี้เลยสั่งน้องบอกว่าถ้าเกิดมันเงียบหายไปพักหนึ่ง ก็ไม่ต้องสงสัยนะว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะแต่ละคนให้ทำไปตามความรู้สึกของตัวเองเลยคิดว่านะฮะตอนที่พระองค์มองออกมาข้างนอกอะไร มองลูกๆท่านน่ะ สายตาคือ เราเห็นแล้วล่ะ เราเห็นแล้ว นั่นคือว่าเราทุกคนรู้สึกทุกคนรู้ได้ หนักไม่ว่าหรอกขอให้ได้ทำ
วรักษ์อิสรางกุล ณ อยุธยา ไทย PBS รายงาน
ความตั้งใจเกินร้อยนะคะสำหรับทีมงานที่ได้ร่วมบันทึกภาพประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ค่ะ มาที่เรื่องบรรยากาศทางการเมืองบ้างนะคะคุณผู้ชมคะอีก1 เดือนข้างหน้ามีสัญญาณว่าการเมืองอาจจะร้อนระอุขึ้นมาอีกครั้งนะคะกับการประชุมสมัยประชุม เมื่อถึงเปิดสมัยประชุมนิติบัญญัติค่ะเพราะว่ามีแนวโน้มว่าสสฝากรัฐบาลอาจจะลงเสียงกันเพื่อโหวตวาระ3แก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 291 เพื่อยกร่างสสรนะคะ คุณวราวิชิมณีติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะว่าทำไมถึงมีแนวโน้มว่าบรรยากาศอาจจะระอุขึ้นมาอีกครั้งค่ะ
1.16 เร่งรัดและผลักดันการปฏิรูปการเมืองที่ประชาชนมีส่วนร่วมอย่างกว้างขวาง โดยมีสภาร่างรัฐธรรมนูญที่เป็นอิสระ
23 สิงหาคม
ร่างที่เป็นอิสระยกร่างรัฐธรรมนูญ
2554นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรตอกย้ำในการแถลงนโยบายรัฐบาล
เพื่อวางกลไกการใช้อำนาจอธิปไตย
ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยสภาร่างรัฐธรรมนูญเป็นนโยบายเร่งด่วน
ที่ยึดหลัก ธรรม และองค์กรที่ใช้อำนาจรัฐ ที่มีความรับผิดชอบต่อประชาชน
หลังจากพรรคเพื่อไทยหาเสียงไว้ก่อนเลือกตั้ง
และพร้อมรับการตรวจสอบทั้งนี้ให้ประชาชนเห็นชอบผ่านการออกเสียงประชามติ